ครัวหน้าบ้านสวัสดีครับอ้าวสวัสดีกันอีกแล้ว <laughs> ตอนเช้าทะเลาะกันตอนนี้สวัสดีกันอีกแล้ว โอเคครับผมวันนี้นะครับก็จะเป็น สำหรับเมนูสบายๆพื้นบ้านนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับเลิกงานมาพอดีแต่กล้องเขาทำรอนะครับก็จะมีในส่วนของส้มตำเนาะแล้วก็ในส่วนของปลาดุกย่างนะปลาดุกย่างมีไข่ด้วยนะน่ะไข่ทั้งสองตัวเลยนะครับอ่าแล้วก็มีมีอะไรนะเนี่ย
โอ้ แหนม
แหนมนะครับแล้วก็มีอ่าเราทำอ่าพอดีว่าไม่ได้ก่อไฟนะครับก็อยากจะผัดผักกินสักนิดนึงก็เลยเอาใส่ไมโครเวฟ ทำนะครับก็ให้มันอ่ากินให้มันครบหมู่ของมันเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าตากล้องเอายื่นไปให้ดูหน่อยได้ไหมเอาปลายื่นให้ดูหน่อยอ่าให้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะเอียงหน่อยไม่เป็นไรน้ำไม่หก
โอ้โห ปลาเกือบกระโดด
อ่าปลาเกือบหกเอาเอาไฮไลท์ของเราเลยนี่ครับถ้าถ้าไอตัวไหนที่มันเห็นไม่ชัดเจนเดี๋ยวผมเอาขึ้นภาพขึ้นข้างบนให้นะครับอ่าโอเค
ตรงกลาง โอเค
อ่าโอเคแค่นี้ก็พอนะเดี๋ยวเรากินกันเลยนะครับกับข้าวเหนียวหนึ่งเอ้ยถึงโลป่ะเนี่ย
เกือบโล
เกือบโลนะครับ ถุงใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวจะกินกันสองคนนะอ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องกินเลยนะครับส่วนผักก็ จะมีผักรวมนะครับก็ผักล้างตู้เย็นอะ <laughs> อะไรที่อยู่ในตู้เย็นนี่มันจะเสียแล้วก็เอามากินกันนะครับสำหรับนี้อ่า ช่วงนี้ก็อะไรประหยัดก็ประหยัดกันไปนะครับก็ สำหรับเพื่อนๆก็อยากกล่าวคำว่าเหมือนเดิม นะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเข้ามาดูเข้ามาอ่าคอมเมนต์กันนะครับในส่วนของเป็นกำลังใจนะครับ เล็กๆน้อยๆสำหรับการทำคลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำคลิปกันอยู่ผมก็เข้าไปดูนะครับแล้วก็พยายามกดไลค์ให้นะครับก็มีเวลาว่างก็จะเข้าไป เชียร์ทุกคนนะครับให้ถึงเป้าหมายกันนะครับก็ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ผ่านมา แต่กล้องกินเลย
อยากจะบอกว่ามันร้อน
เออเออไม่ไม่ขอขอโม้ก่อนขอโม้ขอโม้
อยากจะบอกว่ามันยังร้อนอยู่
คือ อ่ะข้ามมาไว้ที่นี่อ่ะคือที่ผ่านมาอ่าอาทิตย์ที่ผ่านมาที่บอกว่าจะได้ไปนู่นไปนี่จริงๆได้ไปนะได้ไปร้องวัวแดงได้ไปนู่นไปนี่ครับแต่ด้วย
อืม
โอ้หลายๆเรื่องเนาะ หลายๆสถานการณ์นะครับด้วยหลายๆอย่างที่มัน มันมันไม่สามารถที่จะได้ถ่ายทำนะวันนั้นฝนก็ตกด้วยเนาะที่เราไปกันเนาะแล้วไป ทีแรกว่าจะไปอ่า ไปหลายที่แหละแต่ว่าเออสรุปก็คือ ไม่ได้ไปกลับมาจะมาถ่ายจะมาถ่ายอ่าคลิปอ่าอะไรนะผัดเผ็ดปลาดุกหรือเปล่าแกงอ่อมปลาดุกน้ำแห้งนะ
ปลาดุก ใช่ ใช่
อ่ะภาพน่าจะอยู่อยู่เดี๋ยวเอาภาพข้างบนให้ให้ดูนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายเลยเพราะว่ามันเกี่ยงกับกล้องอ่ะ ก็เลย <laughs> กล้องมันมีปัญหาครับก็เลยเออถ่ายเป็นตอนๆขาดๆตอนๆเลยไม่ได้ถ่ายนะครับเอามาชิมด้วยกันเลย
ก็มีปัญหาก็เลยถ่ายได้แค่ครึ่งเดียวเนาะ
อืมจะเล่าอ่ะ
ขอเตือนขอเตือนว่าอันนี้ร้อนมากนะคะ
ร้อนมาก เตือนตัวเอง <laughs> ขอเตือนตัวเอง
ลิ้นพองเรียบร้อย
อันนี้
อืม
คำใหญ่ๆส้มตำไม่มีอะไรเลยส้มตำแบบบ้านๆใส่พริกใส่ปลาร้าใส่อะไรเงี้ยเอาเอาได้แล้วเนี่ย
ได้แล้วใช่ไหม
นี่ อืม
มา ขึ้นมา
อืม อืม กินส้มตำทีไรก็แซ่บทุกทีนะครับ เฮ้ยมันอร่อยจริงเราชอบชอบ คำเตือน ปลามีอยู่สองตัว ไข่ก็มีทั้งสองอัน กรุณากินคนละตัว
อ๋อโอเค
อืม
นี่อันนี้คือเราจองจองตัวนี้
จองไข่ใหญ่ด้วยนะ ก็ไปเอาแต่กล้องเขาไปซื้อมาครับ ที่หน้าปากซอยนั่นแหละก็เอามาย่างครับเอามาเสียบไม้ย่าง ก็น่ากินครับ อืมหอมนะเนี่ย หอมมากครับ ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะ
ตัวใหญ่อยู่
ไซส์ใหญ่อยู่
คนละตัว
แต่ชอบกินอยากกินนี่อยากกินส้มตำนี่แหละ ส้มตำเนี่ยแซ่บแล้ว กินแต่ส้มตำอย่างเดียวก็แซ่บแล้ว อืม เราเทศกินเลย อืม แหนม
แหนม
อืม มักส้มตำ อืม ช่วงนี้ก็ฝนจะตกทุกวันนะครับ สำหรับฟ้าฝน <coughs> ก็ยังว่าล่ะ มันเป็นฤดูของเขา ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
ค่ะวันหนึ่งก็มีหลายฤดูอยู่
ที่มันต้องตก ใช่ไหม
มีฤดูอะไรบ้างนะ
ร้อนมาก
ร้อนลมฝนแดด
ๆร้อนลน เออ ปูเงือบสักทีนะครับ วันนี้เปลี่ยนสีปูเงือบหน่อย ให้เป็นสีแดงผลลึ่งเนี่ย โอ้สะใจ สะใจกับไอ้นี่แหละ ไม่มีอะไรอะส้มตำเนี่ย กิน กินได้ทุกวันอ่ะ ส้มตำเนี่ยไม่มีเบื่อ ไม่ตำแตงก็ตำถั่ว ไม่ตำถั่วตำมะละกอล่ะ แต่มะละกอเนี่ยชอบที่สุดอ่ะ กินตำมะละกอแล้วคิดถึงพ่อ แต่ชอบกินตำมะละกอมาก
อืม
อืม ชอบกินมาก โอ้ข้าวดูถุงเบลเลอร์เลย ตอนนี้ ไข่ก็หมดไปครึ่งตัว แต่ก็กินไข่หมดครึ่งตัวนะ ห้ามแย่งกันนะ
ปลา ไข่ปลาเหรอ
เออ ไข่ปลา ห้ามแย่งกันไม่ได้ครับ คนนี้กิน
<laughs> สองไม้สองมือ
อืม ต้องดูก่อนนะ ถ้าไม่บอกเนี่ย สองตัวกินหมดอ่ะ ก็เดือนนึงน้ำโลน้ำน้ำหนักขึ้นกิโลนะ
เดือนละโล
เดือนละโลเลยอ่ะนี่เขาเอาคำใหญ่ๆครับ เอฟ ซี ครับ เพื่อนๆเอาคำใหญ่ๆให้กันดูเนาะผมชอบกินข้าวคำใหญ่ๆนี่ คำใหญ่ๆโอ้โอ้ใส่ปากเต็มที่เลยอืม อืม อืม แบบ
ถ้าไปซื้อเขานี่
อืม
น่าจะได้ประมาณ กี่ครกสองครกได้ไหม
อืม อืม ไปซื้อเขาก็ แบ่งได้เป็นสองครกครกละสามสิบบาทหกสิบบาทแล้ว
ไม่เยอะ
ทำกินเองสบาย
ซื้อมะละกอมาสิบบาท
อืมไม่ก็กี่บาทนะ
สิบบาท
อืม
ลูกหนึ่ง
ต้นทุนสิบบาท แต่ว่าไอ้มะเขือเทศพริกอะไรของไอ้ในตู้เย็นเรามีอยู่แล้วนะครับ
มีอยู่แล้ว
ก็ประหยัดกันจริงแหละเมนูวันนี้นะครับ ไอ้ที่เป็นประหยัดก็ถ่ายกันไม่ได้เนาะ เพราะว่าปลาไซโลนะครับ ที่ทำอ่ะไซโลเลย กล้องไม่เป็นใจนะครับเลยก็ไม่ได้ถ่ายกันเลยมันก็จะดึกจะ เลยเถิดกันไปก็เลยเออ นี่แหนมแหนมนี่กำลังพอดีนะ รสชาติพอดีแถวอีสานชอบกินอยู่นะแหนมเนี่ย
ใช่
คำใหญ่ๆ กินกับพริก พริกแดงๆอืม อืม แซ่บ
มีผักอะไรบ้าง
อืม
อืม
แซ่บ
เป็นเป็นไงบ้างส้มตำวันนี้เผ็ดไหม
แซ่บ อืม ส้มตำมันต้องเผ็ด ถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อย ต้องกินแบบว่ากินแล้วแบบ ให้ปากเนี้ย เนี่ย <laughs> สะใจ ต้องอย่างนั้นส้มตำอ่ะเวลากินอ่ะ โอเค
กินกับผักชีลาวก็เข้ากันนะเพิ่งรู้อืม
เข้าไหม ส้มตำนะ
อืมเพิ่งเคยกิน <laughs> เห็นเขากินกันในคลิปอะ
เอาเหรอ เอาบ่
ลอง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 สิ
แซ่บบ่ มาลอง ผักก้นครัวไม่ไม่ใช่ผักก้นครัวหรอกผักผักล้างล้างตู้เย็น
ผักชีลาว ใช้ไม่หมด
วันนี้ก็เก็บมาล้างให้หมดเลย บางทีเราใส่ไว้นานๆก็เสียบ้างเนาะ มาโอ้แต่ส้มตำเผ็ดเลย
กินไม่เยอะหรอกกำหนึ่งกำมือเอง
อืม อืม
หอมอยู่นะ
อืม
เคยกินไหม
อืม เหมือนอ่อมส้มตำมา <laughs> ไอ้มันไก่อ่อม อืม แต่ชอบกินส้มตำชอบกินเนาะ อืม อืม
พักพักอ่ะ
ก็
เอาผักหน่อยไหมคะเดี๋ยวตักให้
อืม นะ
ถ้าจะเย็นละ
อืม
ถ้าจะเย็นละ
ผักเอออบไมโครเวฟเหรอ
ผักกาดขาว
เออขาวหวาน คำใหญ่ๆเลยคำเดียว ก็ยังไงเพื่อนๆก็มาชิมมาชมด้วยกันแล้วก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับการทำคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับใน ในส่วนของครัวหน้าบ้านนะครับ อยากจะทำคลิปใหญ่ๆจังเลยนะครับอยากจะไป เปิดทริปไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะครับอยากจะอืม เอา
วันหยุดฝนก็ตกหนักมากเลย
ใช่ครับ
ฟ้าผ่าด้วยนะ ฟ้าผ่าแถวที่ทำงานนะ มันเป็นที่โล่งแจ้ง
ทุกวันนี้เราก็การทำคลิปก็ทำเสนอเป็นในส่วนของการทำกับข้าวกินกันเองบ้างแต่ก็ทำกันเองทุกวันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เสนอในการทำไง
ค่ะ
ก็ประมาณนั้นนะฮะ ก็เอามาตั้งโต๊ะชิมกันอวดกันนะครับแลกเปลี่ยนความรู้สึกเออกินอร่อยคนละบ้านกินอร่อยหรือเปล่า ข้าวคำโตจังเลยอะไรเงี้ยฮะ ก็เดี๋ยวมันคงได้มีโอกาสไปเที่ยวไปแอวไปอะไรกันบ้างนะครับ เพราะว่า ของคำใหญ่ๆ กินข้าวต้องกินด้วยมือแบบนี้ครับคุยด้วยมือคุยด้วยมือแบบนี้ครับ คำใหญ่ๆโอ้โอ้เนี่ย อืม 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 จะกินอร่อยได้อีกสักกี่ปีครับอีกหน่อยอายุเยอะเรากินข้าวไม่อร่อยแล้ว
ตอนนี้ต้องกอบโกยตักตวง
อืม คนแก่มาเห็นเรากินข้าว ผู้สูงอายุนะครับมาเห็นเรากินข้าวตอนนี้นะโอ้กินคำใหญ่มากเลย อืมมันกินอร่อยจังเลยเห็นแล้วอยากจะกิน อ่าการสื่อสารตรงนี้บางที ผมก็อยากจะให้ คนที่เขากินกินข้าวไม่อร่อยอ่ะให้มาเห็นนะครับว่าเออเรากินคำใหญ่ๆแล้วมันดูอร่อยอาจจะไปกระตุ้นตรงนั้นนะให้เขาได้เออ
ต้นความอยากเนาะ
เออความอยากของเขาได้ ดูดิ เต็มปากเต็มคำอ่ะ อืมอืม อืม
เห็นไหมคะ
เผ็ดดิ
แกะให้ค่ะ เดี๋ยว
อะไรแกให้ แกให้ยังไง
ก็แกะให้
อันนั้น
ฮะแบ่งปันแบ่งปัน
เอา อันนี้ปลา <laughs> คนละตัวกันนี่มาแบ่งปันกันยังไง อย่ามาแอบอ้างกะ อ่ะมาแบ่งปันมาก็มาชิมเนื้อปลาดุกย่างนะครับ แต่กล้องเขาอุตส่าห์ย่างไว้ให้ อืม อืมปลามันสดมันหวานนะ อืมมันไม่แบบผักผักผักนี้กินส้มตำได้นะ
ที่สำคัญ
หืมสำคัญอะไร
ไม่ที่สำคัญ
รีบคุยรีบคุยจะปิดจะปิดคลิปแล้วรีบคุยรีบคุย
มีไข่ <laughs> มีไข่ด้วย
อืม เดี๋ยวพูดเรื่องมีไข่ไม่เอาไข่หมดแล้ว พูดเรื่องมีไข่ไข่หมดแล้วไม่ได้กินแล้วของคุณอ่ะ โอ้ อ่ะ อร่อยนะครับกินกับข้าวบ้านบ้านเมืองเมืองเรานะครับบางทีเดี๋ยว ถ้า หยุดไม่ได้ไปไหนจริงๆจะนั่งโขลกน้ำพริกแล้วถ่ายเป็นขั้นตอนในการทำกับข้าวเลยดีกว่า คือจริงๆเราอยากทำอย่างนั้นคอนเทนต์แบบนั้นนะไม่ใช่คอนเทนต์แบบว่าเออเรามาตั้งโต๊ะแล้วกินกันจริงๆผมอยากจะ เอ่อมีเครื่องปรุงอะไรมาโขลก เสนอวิธีการทำผัดยังไงคั่วยังไงมาให้กันดูเลยนะจริงๆคือคอนเทนต์เขาเป็นอย่างนั้นคอนเทนต์ของครัวหน้าบ้านเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ด้วยด้วยเหตุการณ์ที่ว่าเลิกดึกบ้างอะไรบ้างฝนตกบ้าง วัตถุดิบไม่มีบ้างเงี้ยด้วยความที่ว่าเออเราก็อยากจะทำคลิปเพื่อนำเสนอเพื่อนๆคิดถึงเพื่อนๆอ่า เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เพื่อนๆที่ อ่า อยู่ต่างแดนบ้างอยู่ที่ไหนอยู่ทั่วประเทศอยู่ทั้งทั่วโลกนี่แหละนะครับที่เข้ามาดูเนาะเอาง่ายๆเลย ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณอีกแล้ว อ่าเดี๋ยวเราจะกินฟูเงอร์ไปสักกึ๊บหนึ่งเราก็จะปิดคลิปเลยสั้นๆเนาะเดี๋ยวมันมันคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็มีในส่วนของแหนมนะครับแล้วก็มีส้มตำนะครับส้มตำ
ได้ ส้มตำ
นะครับปลาดุกย่างนะครับแล้วก็ ผัดผักนะครับก็สองสามเมนูสี่เมนูเนาะก็กินแบบเมนูประหยัดครับเพราะปลานี่ก็ซื้อมาตัวละสิบกว่าบาทสิบสี่สิบห้าบาทมาย่าง
ผัดผัก
อันนี้ก็ มะละกอลูกละสิบบาทมีแหนมจะแพงนิดนึงแหนมก็เอ่อสามสิบบาทมันหกชิ้นผักนี่ก็เป็นผักไอ ผักเก่าในตู้เย็นมาผัดนะครับก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรช่วงนี้ก็ เอ่อต้องประหยัดกันก่อนนะครับช่วงนี้ยังไงก็เมนูประหยัดเมนูนี้ก็ ช่วย เอ่อ ไลค์ให้หน่อยนะครับ ช่วยคอมเมนต์มานะให้ให้ได้ตอบโต้กันนิดนึงนะครับจะได้สบายใจนะครับจะได้แบบว่าเอออยู่ว่างๆเหงาๆก็ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆสนุกดีนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับ อ่าผู้มีพระคุณหลายท่านนะครับที่ว่าเออแนะนำในสิ่งที่ดีๆให้นะครับว่าเออทำคลิปแนวนี้แนวนี้แนวนี้นะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของเอ่อ ผู้ใหญ่นะครับหรือว่าคนที่เขาเอ่อต้องการให้เราไปช่วยในการที่ว่าไปเอ่อเขาเรียกว่า present ร้านหรือทำอะไรร้านให้หรือว่าโปรโมทร้านนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าก่อนนะครับยังไงถ้าไม่ติดปัญหาอะไรก็ไปทำให้นะครับอ่ะมาผมเงือบกำ ส้มตำ โอ้ยเหมาะขนาด อืม ปิดคลิป ใครเป็นคนปิด
คุณนั่นแหละค่ะ <laughs> คุณเป็นคนปิดเลยค่ะ
ตักเอาคุณคุณนะครับ อ่าโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ กดเข้ามารับชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดเอ่อความคิดถึงถึงกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ